Hello, good morning, student in ประถม 5. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คาบแรกมาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อ How can I get to the hospital? How can I get to the hospital? เป็นการถามเส้นทางนะคะ ว่าถ้าเราจะไปโรงพยาบาล เราจะไปได้อย่างไร อ่ะก่อนอื่นที่เราจะไปดูเนื้อหา เราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียนดูคำแรกเลยค่ะ Bus stop, bus stop, bus stop แปลว่า ป้ายรถเมล์คำที่สอง restaurant, restaurant, restaurant แปลว่า ร้านอาหาร คำที่สามนะคะ basketball court, basketball court, basketball court ก็คือสนามบาสเกตบอล คำที่สี่ church, church, church church ก็คือ โบสถ์หรือศาสนสถานของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ คำที่ห้านะคะ train station, train station. Train แปลว่ารถไฟใช่ไหมคะ station แปลว่าสถานี คำว่า train station ก็คือ สถานีรถไฟ คำที่ 6 police station, police station. Police แปลว่าตำรวจ station ก็เหมือนคำที่แล้วเลยค่ะ station แปลว่าสถานี police station ก็คือสถานีตำรวจ คำที่ 7 นะคะ drug store, drug store, drug store แปลว่า ร้านขายยา คำที่ 8 store, store, store แปลว่า ร้านค้า หรือร้านที่ขายของทั่วไปนะคะ คำที่ 9 movie theater, movie theater, movie theater ก็คือ โรงภาพยนตร์ คำที่ 10 post office, post office, post office ก็คือ ที่ทำการไปรษณีย์ คำที่ 11 bank bank ธนาคาร คำที่ 12 temple temple วัด คำที่ 13 bookshop bookshop ร้านขายหนังสือ คำที่ 14 hospital hospital โรงพยาบาล คำที่ 15 market market ตลาด และคำสุดท้ายนะคะ house house แปลว่าบ้าน ต่อไปเรามาดูคำ preposition นะคะ หรือคำบุพบท preposition ในที่นี้เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะ คำที่ 1 next to next to แปลว่าถัดจาก คำที่ 2 near near แปลว่าใกล้ คำที่ 3 in front of in front of แปลว่าข้างหน้า คำที่ 4 between between แปลว่าระหว่าง คำที่ 5 opposite opposite แปลว่าตรงข้าม และคำสุดท้ายนะคะ behind behind แปลว่าข้างหลัง ค่ะ ต่อไปนักเรียนก็เอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดหน้า 11 เรื่อง How can I get to the hospital นะคะ คำสั่งคือให้นักเรียนอ่านและตอบคำถาม เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ว่าเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตอบคำถามข้างล่างนะคะ ค่ะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า Hi, I'm Amy. I live on a South Street in Camden. I live in a small house with my parents and my two sisters. On South Street there is a cinema, a supermarket, and a sports center. Our house is next to the Roxy Cinema. My school is near our house. It's behind a big park, between the music shop and the library. I go to school by bus. ค่ะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่าเขาบอกว่า Hi, I'm Amy. สวัสดี ฉันชื่อเอมี่ I live on South Street in Camden. ฉันอาศัยอยู่บนถนน South Street ในแคมเดน I live in a small house. ฉันอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ with my parents and my two sisters. กับพ่อแม่ของฉันและพี่สาวของฉันสองคน On South Street there is a cinema. บนถนน South Street นั้นมีโรงภาพยนตร์ a supermarket และ supermarket and a sports center และศูนย์ออกกำลังกาย Our house is next to the Roxy Cinema. บ้านของพวกเราอยู่ถัดจากโรงภาพยนตร์ Roxy. My school is near our house. โรงเรียนของฉันอยู่ใกล้กับบ้าน It's behind a big park. มันอยู่หลังสวนสาธารณะขนาดใหญ่ Between the music shop and the library. อยู่ระหว่างร้านดนตรีและห้องสมุด I go to school by bus. ฉันไปโรงเรียนโดยรถบัส ต่อไปเรามาดูคำถามนะคะ คำถามมีทั้งหมด 6 ข้อ คำถามที่ 1 เขาถามว่า What street does Amy live on? เขาถามว่า เอมี่อาศัยอยู่บนถนนอะไร ข้อ 2 How many sisters does she got? ถามว่าเอมี่มีพี่สาวกี่คน ข้อ 3 What places are there on South Street? มีสถานที่กี่สถานที่อยู่บนถนน South Street ข้อ 4 What's near Amy's school? อะไรที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเอมมี่ ข้อ 5 Where is Amy's school? ถามว่าโรงเรียนของเอมมี่อยู่ที่ไหน และข้อ 6 How does she go to school? เธอไปโรงเรียนอย่างไร เอาให้นักเรียนหาคำตอบจากเนื้อเรื่องแล้วเอามาตอบสั้นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เปิดไปหน้า 12 นะคะ ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.